สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการธรรมะสอนกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับท่านผู้ฟังครับวันนี้นะฮะมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับในเรื่องหลายๆเรื่องเกี่ยวกับวงการพระสงฆ์แต่ขณะเดียวกันผมในส่วนตัวนะฮะถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีจริงๆนะเข้าวัด ไม่ได้เข้าหรือโอนถ่ายไปให้กับคนอื่นสิ่งเนี้ยเป็นเรื่องที่ดีงามมากจริงๆนะฮะวันนี้มานั่งสนทนาธรรมกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพรจ้ะ
มีหลายประเด็นครับโดยเฉพาะในเรื่องวันนี้เนี่ย วงการพระสงฆ์มากมายจริงๆสำหรับเรื่องของสมบัติสาธารณะอะไรนี่นะครับหลวงพ่อฮะจะเป็นภัยก็เพราะเรื่องนี้แหละครับหลวงพ่อครับอ่าฮะ
ตอนนี้ทางวัดสวนแก้วเราเนี่ยโชคดี เรามีคนมาช่วยคิดช่วยวางแผนป้องกันความเสียหายในภายหน้า
ครับหลวงพ่อ
เช่นวันนี้เดี๋ยวหลังจากออกบรรยายเนี่ยเดี๋ยวมาต้องไปประชุม นิด้า
โอ้โห
อาจารย์จากนิด้า
ครับหลวงพ่อ
มาวางแผนเรียกกันเรียกว่า ให้ระบบมันเป็นไปได้เรียกว่าธรรมาภิบาลเนี่ย ให้มันเป็นไปได้โปร่งใสตรวจสอบได้
อ๋อครับครับ
แล้วก็ ปิดรูรั่วรูโหว่อะไรต่างๆแล้วก็มี
ครับหลวงพ่อ
เราก็ประกาศมาตั้งเดือนสองเดือนแล้ว ว่าเราจะโอนที่ดินที่เคยไปฝากไว้กับมูลนิธิแต่ไม่เคยฝากกับโยมนะ
ครับหลวงพ่อ
ที่วัดสวนแก้วไม่มีสักแปลงเดียว
<laughs> ครับหลวงพ่อ
ที่ไปฝากให้โยมใส่ชื่อก่อน
อ๋อไม่มี
ระบุใส่ไปมูลนิธิก่อน
ครับหลวงพ่อ
ต่อไปนี้เราก็จะโอนจากมูลนิธิ เข้าวัดให้หมด ถ้ามีเงิน
ครับหลวงพ่อ
ตอนนี้มีคนก็เห็นด้วยว่าโอนเข้าวัดเนี่ยดีเขาก็ช่วย บริจาคค่าโอน
อ
เพราะว่าค่าโอนืมันเยอะนะ
มเดี๋ยวที่หลวงพ่อ
30-40 ล้านอ่ะ
<laughs> ทำไมแพง
30-40 เพราะว่าที่ดินมัน 4,000 3,000 ไร่เนี่ย
ครับหลวงพ่อ
ถ้าโอนหมดใช้เงินประมาณ 30-40 ล้าน
อืมอืม
ถ้า โอนไม่หมดก็แล้วแต่แต่ถ้าเราก็จะหาโอนเขาจนหมด แล้วก็ปีหน้าก็ไม่ได้ซื้ออีกแล้ว
ครับหลวงพ่อ
ไม่ซื้ออีกแล้ว
อืมอืมอืม
คิดว่าปิดสวิตช์การซื้อได้แล้ว
ครับหลวงพ่อ
แค่นี้พอแต่ว่า
ครับ
เขามาแค่ขายแต่เราบอกเช่าไหม
ครับหลวงพ่อ
เขาบอกเขาทำไม่ไหว
อืม
เช่าเลยคุณเอาเป็นเดือนเป็นรายเดือนไป
อ๋อ
เราจ่ายค่าเช่าแต่คนตกงานมาอยู่วัดก็ได้เข้าไปทำที่ไปปลูกไปเก็บไป ปลูกผักปลูกถั่วปลูกกล้วยปลูกอะไรก็แล้วแต่ ให้มันมีรายได้คุ้มค่าเช่า
อ๋อผมกำลังถามเรื่องหลวงพ่อใช่อย่างนี้นะมูลนิธิเนี่ยจะทำหน้าที่อะไรนอกจากว่าเรื่องของเนี่ยการซื้อมาแล้วก็เช่าอย่างเงี้ยเช่าพื้นที่ของวัดอย่างเงี้ยหลวงพ่อ
ใช่ใช่ แต่ว่ามันไม่โอนไม่ได้เข้ามูลนิธิ
อ๋อ ครับ
เช่ากันเป็นพระก็บอกกันนี่ทำสัญญาเช่า
ครับหลวงพ่อ
ปีกี่เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่
ฮะ ครับ
เราทางมูลนิธิจ่ายให้
อืม
แล้วก็ให้คนยากไร้เปราะบางทั้งหลายที่ตกงานเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
เข้าไปปลูกไปทำ
อ๋อ
ไม่ใช่มาตกงานแล้วมานอนกินเกาะกินเรา
ครับ
ไม่หางานให้เขาทำเขาก็
ครับหลวงพ่อ
ดูดเลือดดูดเนื้อมูลนิธิหมด
อืมอืม
เราก็ต้องหาทางให้เขาทำพอดีพอดี
อืม
เรียกว่า ค่าจ้างค่าแรงเขาเนี่ย กับที่เขาผลิตผลออกมา มันไม่ขาดทุน
ครับหลวงพ่อ
หรือขาดทุนก็ขาดทุนนิดหน่อย
ถ้าอย่างนี้ ครับหลวงพ่อถ้าอย่างนี้มูลนิธิก็อยู่ในองค์กรอิสระไปเลยอย่างนี้เหรอหลวงพ่อไม่ใช่เป็นเครือข่ายของวัดหรืออะไรยังไงหรือยังไงครับหลวงพ่อผมยังงงสับสน
แต่วันบริหารเนี่ยนะ
อ่าฮะ
อาตมาเนี่ยเป็นเจ้าวาดก็บริหารวัด
ครับ
แล้วก็เป็นประธานมูลนิธิ
อืม
ก็บริหารมูลนิธิด้วยแต่ก็ต้องตั้ง
ครับหลวงพ่อ
ไวยาวัจกรช่วยทางวัด
อืม
ผู้จัดการมูลนิธิ กรรมการมูลนิธิ
ครับหลวงพ่อ
ก็ช่วยด้านมูลนิธิไป
อืม
เราจ้าง
อืม
คนดูแลด้านบัญชี
ครับหลวงพ่อ
วัดต่างๆเนี่ยถ้าใจไม่ถึงนะ เอาแต่ได้
ฮะ
ไม่เสียสละ ต้องจ้างเขามาเดือน 40,000 50,000 ก็ต้องเอา
จริงหลวงพ่อ
ที่เป็นบัญชีแบบมือถึงอ่ะ
ครับ
มืออาชีพผ่านระดับผู้บริหารการบัญชีมาแล้ว
ครับ
จ้างเขามา
อืมอืม
ให้เขาทำเราก็จะได้ ไม่ต้องมานั่ง
อืม
มันไอ้นั่นเท่าไหร่นี่เท่าไหร่
ขณะเดียวกันเนี่ยวัดเนี่ยถือว่าเป็นองค์กรเป็นนิติบุคคล
ใช่
ใช่ไหมฮะหลวงพ่อเพราะตรงนี้เนี่ยแหละครับหลวงพ่อครับว่า มันจะต่อไปจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่รู้ละแต่ตอนนี้เขาออก
อืม
กฎมาแล้ว
ฮะ
ใบอนุโมทนาไม่ใช้แบบเก่าแล้ว
อ่ะ
จะมีการใช้ เป็นอะไรไม่รู้แต่เขาให้เราไปสมัคร
ครับ
ให้ทางวัดเนี่ยไปสมัครแล้วก็จะออกระเบียบการข้อแนะนำอะไรต่างๆ
สมัครนี่
และเริ่มต้นมกรา
ครับ สมัครนี่คือเป็น
ปี 69
สมัครรวมอย่างนี้รวมทุกวัดอย่างนี้เหรอครับหลวงพ่อ
ใช่แล้วแต่วัดไหนจะสมัครก็สมัคร
อ๋อ
วัดไหนไม่สมัครก็ไม่ได้ไอ้ระบบใหม่เนี่ย
ฮะ
เข้ามาช่วย
ทีนี้มันขึ้นจากองค์กรไหนแล้วหลวงพ่อไอ้ที่ว่าสมัครเข้ามาสมัครเงี้ย
เพราะรัฐบาลนะต้องเป็นฝ่ายรัฐบาล
ครับอย่างผมเอาพูดง่ายๆว่าของกรมการศาสนา
ภาษีพวกภาษี
อ๋อของภาษี
ของภาษี
ตรวจจับได้
ใช่ใช่
ไม่ใช่ตรวจจับได้ตรวจวัดได้แล้วตรวจจับกันหมดทั้งวัดเลย
ใช่ คือมันเป็นเหมือนอย่างกับ ไอ้อะไรสมัยเนี้ยสมัยใหม่เนี้ย
ฮะ
ที่ใส่ปุ๊บลงคีย์ไปเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์อะไรของเขานี่ แล้วมันก็จะบันทึกเลย ไม่มีคำว่า ใบอนุโมทนาหาย
อุ้ยคุณนิดาดีนะ
ตอนนี้ไม่มีหายแล้ว
ครับ
มันเข้าเครื่อง คอมพิวเตอร์หรืออะไรนี่แหละ
ครับหลวงพ่อ
มันเข้าเครื่องเก็บ ข้อมูลว่าวัดนี้ทำได้เท่าไหร่เท่าไหร่
ครับอืม อืม
จะต้องไปเสียภาษีอะไรเท่าไหร่
อืมก็คือว่าเอามารวมกองไว้แล้วทุกเดือนก็ จ่ายให้วัดอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมหลวงพ่อ
ใช่ใช่
อ๋อ
เขาทำ
หลวงพ่อว่าโอเคป่ะ
น่าจะดีนะ เพราะว่าไอ้เดี๋ยวเก็บไว้บัญชีเดี๋ยวใบโมนาหายแล้ว
<laughs> ครับ
เดี๋ยวใครมาเปลี่ยนมาแปลง
ครับ
มาเติมมาใส่
ครับ
แต่พอมีเขาเก็บ เซฟเอาแล้ว
ครับหลวงพ่อ
มันเข้า safe house แล้ว
โอ้อย่างนี้กรรมการก็น้อยลงดิหลวงพ่อ
โอ้ยงานน้อยเลย งานน้อยเลย
<laughs> เออครับหลวงพ่อ
งานน้อย
เออสงสัยกรรมการครั้งนี้ต้องย้ายมาเหมือนเมื่อกี้แล้วล่ะ
มันเหมือนกับระบบว่าเมื่อก่อนอะไรก็ต้องใช้แรงงานคน
ครับ
เดี๋ยวนี้ใช้หุ่นยนต์ใช้อะไรขึ้นมา
AI
AI
ครับหลวงพ่อ
เนี่ยโลกมันวิวัฒนาการ
ครับหลวงพ่ออืมอ๋อเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้หลวงพ่อจะต้องประชุม
จะต้องประชุม
พูดดีนะคุณนิด้าดีมาก
อาจารย์นิด้ามาเอง
ครับหลวงพ่ออืมเขาจะทำยังไงเขาจะเป็นเขาเรียกว่าสร้างเป็นกฎหมายหรือยังไง
คือมาแนะวัดอะมาแนะวัดวัดต้องทำทำไมวัดต้องทำอะไรเช่นวัดต่อไปนี้จะมาใช้ใบอนุโมทนาเขียนออกอย่างนี้ไม่ต้องเลย
ครับหลวงพ่อ
พอบอกแจ้งปั๊บ แจ้งเลยใครทำเท่าไหร่ จำนวนเท่าไหร่ชื่ออะไรคนทำเขาจะ
ฮะ
เก็บเข้า ข้อมูลนั้นเลย
หมายความว่าตอนนี้เนี่ยวัดสวนแก้วกำลังจะเป็นต้นแบบ
ได้เนี่ยวันนี้กำลังจะให้อาจารย์อธิบาย
ทางอาจารย์มหาวิทยาลัยนี้ได้คิดถูกแล้วฮะที่เอาเลือกวัดสวนแก้วนะฮะ
อาจารย์นิดา อธิบาย
กลับมาครับหลวงพ่อครับสำหรับนี่แหละฮะเป็นประเด็นใหญ่นะฮะก็คือผลไม้ตอนนี้เนี่ยมากเหลือเกิน <laughs> ครับหลวงพ่ออันนี้ของทางวัดหรือเปล่าครับหลวงพ่อ
อันนี้ของหลานเขาปลูกแล้วเขามาช่วยให้วัดเขาก็ถวายวัดบ้าง
ของหลาน ครับครับหลวงพ่อ
บางทีเนี่ยถวายเป็นพวงหนึ่งแต่ฝากขาย5
ครับ
พวง อะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้ 5.1 คืออะไรหลวงพ่อ 4.1 อะไร
เขาจะกิน
อ๋อครับหลวงพ่อเฮ้ย
แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยตอนนี้คนเริ่มรู้ไตแล้ว
ครับหลวงพ่อ
ที่ก่อนนี้ใครกินแล้วเบ้หน้าเบ้เพราะมันฝาด
มันฝาด
แต่นี้พอปอกเปลือกออกเหลือแต่เนื้อใน
ครับหลวงพ่อ
หวานสนิทไม่มีฝาด
อ๋อ
ทานอร่อยเลย
รู้สึกไม่ขาดจริงๆนะหลวงพ่อข้าวโพดเห็นขายปิ้งย่างอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยหลวงพ่อ
โอ้โห รู้ไหม
ฮะ
เมื่อ2 วันเนี่ย ข้าวโพดมาโมโหลานเลย
อู้ทำไมอ่ะ
มาสัก20,000 ฝักเลยมั้ง
หุยโอ้โห
ใส่รถมาใหญ่เลย
ฮะ
เจ๊ที่ตลาดไทยหรืออะไรเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
เขาจะ ถ้ามันขายไม่ทันอะไรเงี้ยเขาก็จะมาให้แต่คราวนี้ขายทันยังใหม่อยู่เลยยังไม่ได้ลงขายเลย
อุ๊ย ครับ
ให้รถวิ่งตรงมาที่วัดเลย
โอ้โห
มันดำลงกองพเนิน
ไม่แล้วหลวงพ่อขายหมดเหรอ
ไปบิณฑบาตแจก
อ๋อ
โอ้ยถ้าขายลำพังขายไม่หมด
เข้าใจแล้ว ครับหลวงพ่อ
แล้วก็แจกแล้วต้มแล้วก็เลี้ยงคนงาน
ครับ
สวัสดิการวัดสวัสดิการอยู่แล้ว
อ๋อเพราะว่าไม่ใช่
แล้วขายคนงานถูกๆ 3 ฝัก
ครับหลวงพ่อ
5 บาท
ตายแล้ว
3 ฝัก 10 บาท
ครับ
ธรรมดาฝักหนึ่งมันต้อง10 บาท
ถูกครับหลวงพ่อ
แต่นี่3 ฝัก 10 บาท
ครับหลวงพ่อ
คนก็ซื้อกันพรึบ คืออะไรนะ มันจะระบายหมดหรือไม่หมดมันอยู่ที่ความตนี ความเสียดาย
ครับหลวงพ่อ
แหมมันน่าจะได้เงินเพิ่มอีกหน่อย
<laughs> ครับหลวงพ่อแบบเมื่อกี้เนี่ยหาทุเรียนแล้วหลวงพ่อเริ่มหมดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาเมื่อวานนี้มาเช้า มาเย็นวานนี้
มาจากไหนกันหลวงพ่อ
อุดไอ้ศรีสะเกษ ทุเรียนภูเขาไฟ
อ๋อภูเขาไฟ
อร่อยมาก
ครับหลวงพ่อฮะแหมไม่อยากพูดว่าเทียบ
เนื้อใกล้เคียงกันนนเลยนะ
อ๋อ
เนื้อใกล้เคียงกัน
โอ้โหอย่างนี้เมืองนนท์หน้าหงอยเลยอย่างนี้
<laughs> เจอคู่แข่ง
<laughs> คู่แข่งครับหลวงมาตอนไหนหลวงพ่อมา
มาถึงเมื่อเย็นวาน
เดี๋ยวหลวงพ่อหมายความว่าไอ้ทุเรียน
เราจะหมดอยู่แล้วนะเขาบอกจะงวดสุดท้ายแล้ว
ครับ
ยังเหลืออีกไปเอาได้เที่ยวเดียวก็ไม่มีอีกแล้ว
เอาเหรอ
หมด
เอ้าทุเรียนไอ้ ภูเขาไฟเนี่ยก็มีฤดูเขาเหมือนกันเหรอผมก็นึกว่ายาวไปเลย
เอ้า เขามีฤดูของเขา
เอาเหรอฮะ
เขาจะหมดเที่ยวสุดท้ายเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
เด็กก็จะขึ้นไปเอาสักครึ่งรถได้ครึ่งรถได้
หมายถึงว่ากินอีกทีก็หน้าร้อนอีกที
อันนี้ไปนานปีหน้า
ปีหน้าเลย
ปี
เอาซะแล้วนะครับเอานะฮะแต่ยังไม่ได้กินทุเรียนแต่ได้กินส้มโอแล้วกัน
ไม่แต่ตอนนี้นะ
ฮะ
ไอ้คนกำลังชอบอะไรรู้ไหมกระท้อนปุยฝ้ายกระท้อนอีล่าสองตัวนี้จะอยู่ท้ายคัดท้ายเขา
กระท้อนหลวงพ่อ ฮะ ฮะ
ทับทิมออกหมดก่อน
ครับ
ทับทิมอะไรแต่อะไรพวกนี้หมดก่อน แต่อีล่ากับปุยฝ้ายนี่จะอยู่สุดท้ายแล้วอร่อย
มันต่างกันยังไงหลวงพ่ออีล่ากับไอเนี้ยอะฮะไอปุยฝ้าย
อีล่าก็คือออกลาบกับเพื่อน ส่วนปุยฝ้ายก็ฟูเนื้อฟู
<laughs> ฮะหลวงพ่อ
เป็นปุยเลย
แล้วอย่างนี้เขาเรียกอีล่าหรือว่าอะไรยังไงครับหลวงพ่อ
มันสองอย่างเลยมันมีทั้งสองอย่าง
อ๋อทั้งสองอย่าง
ทั้งอีล่ากับปุยฝ้าย
ครับไม่ผมไม่อยากถามว่าอะไรอร่อยกว่ากัน
ใกล้เคียงกัน
<laughs> ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียง
ครับอ๋อผมชอบทำลอยแก้วทำน้ำกิน
ใช่
นะฮะส้มโอเนี่ยเขาเรียกว่าสาวๆนี่ชอบเป็น
โอ้
ตอนนี้อันดับหนึ่งเลย
แล้วเนื้อดีมาก
ครับ
น้ำหนักดีรสชาติดี
ครับ
ปีนี้ผลน้ำอะไรมันดี
ครับ
มันก็เลยสมบูรณ์ลูกเป่งๆเลย
โอ้เตรียมไว้เลยนะหลวงพ่อศาสตร์ไทยเนี่ยหลวงพ่อนะฮะ นี่ครับหลวงพ่อ
แก้วมังกร
แก้วมังกร
ตอนนี้ถูกมาก
ฮะ
ถูก
เอาซะอย่างนั้นแล้ว
จากโล450เหลือ 20ถูกมาก
เอา
ถูกมาก
ที่ถูกเพราะอะไรหลวงพ่อผลผลิตเยอะ
เยอะมันเยอะมากปลูกกันเยอะมาก แล้วก็ได้ผลดีอ่ะ
คนซื้อน้อยอย่างนี้เหรอพ่อ ครับ
มันติดลูกมาก
อืม ครับหลวงพ่อ แต่ว่าผมเชื่อนะว่าส้มซ่าเนี่ยมีที่วัดสวนแก้ว
เยอะที่สุดตอนนี้ต้องถือว่า
<laughs>
มาประกวดได้เลยว่าที่ไหนจะมีเยอะเท่าที่นี่
ครับหลวงพ่อ
เพราะปลูกเป็นแปลงแปลงเป็นไร่ๆเลย
เพราะผมรู้จักส้มซ่าก็เพราะที่วัดสวนแก้วนี่แหละ นะ
แม่นี่นะไอ้ถ้าลูกมันขนาดนี้สีออกอย่างนี้แล้วนะ
ครับหลวงพ่อ
ปอกเปลือกแล้วบีบน้ำ ดื่มได้
ฮะ
ดีเลยเพราะว่า
เอามีน้ำด้วยเหรอหลวงพ่อ
ไม่เปรี้ยว
อ่าฮะ
น้ำเยอะน้ำเยอะ
ครับหลวงพ่อ
น้ำออกเยอะ แล้วไม่เปรี้ยวด้วย
อ๋อ ครับ
แล้วก็เสลดพันคอไอเอยอะไรเงี้ย
ฮะ
ไอ้เจ้าตัวนี้ช่วยได้เยอะ
อ๋อ ผมก็นึกว่าไม่มีน้ำนึกว่าเหมือนกับมะกรูดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
น้ำฉ่ำเลย
โอ้ไม่ใช่อย่างนั้น
เหมือนมะนาวเลยน้ำเหมือนมะนาวแต่ไม่เปรี้ยว
ครับหลวงพ่อ ฮะฮะ
หวาน
ครับ
น้ำหวานเหมือนส้มเขียวหวาน
อืมครับหลวงพ่อ อีก
แต่คุณประโยชน์เหนือกว่าส้มเขียวหวาน
ครับหลวงพ่อ
สารอาหารที่เป็นสมุนไพร
ผลไม้อีกอย่างหนึ่งอ่ะฮะก็คือมะละกอหลวงพ่อลูกเล็กๆนะฮะน่ารักน่ารักอ่า
แม่ไอ้เรื่องนะ ถ้าคนคิดเรื่องลำไส้เรื่องภายใน
ครับ
ลำไส้อักเสบลำไส้เป็นพิษอะไรพวกเนี้ย ถ้าไม่ทานอาหารพวกเนี้ย
ครับ
ไอ้แก้วมังกรกับมะละกอเนี่ย
จริง
เขาบอกมันช่วยรักษาระบบขับถ่าย
ขับถ่ายครับหลวงพ่อ
รักษาลำไส้
ครับหลวงพ่อหลวงพ่อขายไม่แพงเนี่ยโล
ลำไส้ไม่เป็นพิษ
ครับหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อขายโลละ50 บาทถูกผมก็ไปซื้อมาอะไรเงี้ย จริงคุณพ่อผมเนี่ยก็เรียกว่าไอ้นั่นมาครับหลวงพ่ออ่ะแล้วนอกจากนั้นเรื่องของผลไม้ยังมีอะไรยังไงอีกหรือว่าพ่อจะ
ขอแจ้งขอฝากรายการนิดหนึ่งนะ
ได้ครับหลวงพ่อครับ
เวลานี้ IAAI อะไรเนี่ย
ฮะ
มันเอาเสียงออกไปพูดว่าอาตมามียาวิเศษ
เฮ้ย
แก้ขัดยอกนวดลวด คนมาถามกันทุกวันวันละ5 ราย 10 ราย
ครับ
มาจากต่างจังหวัดไกลๆเราไม่ได้ทำไม่ได้มีเราเองเมื่อวานเนี่ยอาตมายังให้หมอศิริราชฉีด
ครับ เอา
ที่น่องเนี่ย4 เข็ม อุ้ยแปลกนะ
หายเหรอหลวงพ่อ
ไอ้เรื่องชาเท้าชาเนี่ย
ฮะ
หาย
ไม่ใช่สเต็มเซลล์นะหลวงพ่อใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่รู้ฉีดยาอะไร
ไม่โอ้ อ่าฮะ
หมอสนิทกันน่ะ
ครับหลวงพ่อ
เคยมาทำบุญประจำ
ฉีดปุ๊บ <laughs>
ค้างคืนหนึ่งเดินได้สบายเลย
เฮ้ย
เมื่อก่อนเดินไปเงี้ยเหยียบเงี้ยเราจะไม่รู้สึก ว่าเท้าเราเหยียบ
ครับ
แต่ตอนนี้รู้สึกเลย รู้สึกเลย
โอ้โหเป็นอะไรยังไงเป็นยาย้อนวัยหรือยังไงหลวงพ่อ
ไม่รู้ต้องถามหมอไม่ได้คุยกับหมอ
<laughs> ครับ
มาฉีดให้แล้วหมอก็กลับไป
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเห็นหลวงพ่อเพราะผมถามหลวงพ่อว่าเท้าเป็นอะไรยังเห็นหลวงพ่อเดินกระเพกกระเพกกระเพก
ไปบิณฑบาตคนก็ถามเลยทำไมไม่เดินบิณฑบาต
ฮะ
มันเดินนานไม่ได้
ครับ
พอเดินไปขามันละย่อเลย
ไม่หลวงพ่อแล้วคุณหมอเขาบอกว่าอย่างว่าเนี่ยก็คือการฉีดเนี่ยก็คือว่าทุก3 เดือนทุก4 เดือนบอกไหม
บอก
หรือยังไง
2-3 เดือนมาที
อ๋อต้องฉีดอีก
ต้องฉีด จนกระทั่งมันหายสนิท
อ๋อต้องหายสนิท มันเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อเป็นการกระตุ้น
ไม่รู้นะทำยังไงแต่ฉีดไม่เจ็บนะยา
ครับหลวงพ่อ ครับ
ฉีดก็เจ็บจี๊ดนึง
ฮะ
เหมือนมดตะนอยต่อย <laughs> จี๊ดเดียว
<laughs> ครับหลวงพ่อ
แต่ฉีดโอ้โหทิ้ง4 เข็ม
ครับหลวงพ่ออืม
ฉีดนี่ฉีดที่นี่ฉีดรอบเลย
อืมอืมอืม
4 เข็ม
ฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะอย่างที่ผมบอกแล้วคือว่าผมเนี่ยเวลาสนทนากับพระเนี่ยผมสนทนาที่วัดสวนแก้วมีความสุขที่สุดฮะเพราะว่าเรื่องของธรรมาหากินเรื่องของนะฮะวัดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและก็โดยเฉพาะอย่างหลวงพ่อเนี่ยอารมณ์ดีอารมณ์ดีนะฮะวันนี้กราบนมัสการลาครับหลวงพ่อครับ
เจริญพรจ้ะ
ไปฮะท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ